โรงเรียนท่าชัยวิทยา ตั้งอยู่เลขที่ 113 หมู่ 11 ตำบลท่าชัย อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย บริหารงานโดย นายอนุชิตกมล ผู้อำนวยการโรงเรียนท่าชัยวิทยา นายกระมลทัพเพชร รองผู้อำนวยการโรงเรียน โดยแบ่งการบริหารงานเป็น 4 ฝ่ายได้แก่ นางสาวกนิกาจันกัน หัวหน้าฝ่ายบริหารงานวิชาการ นายชาตรีพระเทพ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานงบประมาณ นางลลิตาแหง่มปาน หัวหน้าฝ่ายบริหารงานบุคคล และนางสุมนมานพลมาก หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป มีบุคลากรรวมทั้งสิ้น 27 คน แบ่งเป็นผู้บริหาร 2 คน ข้าราชการครู 18 คน พนักงานราชการ 1 คน ครูอัตราจ้าง 3 คน ครูธุรการ 1 คน และแม่บ้าน 2 คน มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น 253 คน ชั้นมัธยมต้น 134 คน ชั้นมัธยมปลาย 119 คน โครงการสถานศึกษาปลอดภัย โรงเรียนท่าชัยวิทยา การเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ โรงเรียนท่าชัยวิทยา มีการจัดโครงการและกิจกรรมที่ปลูกฝังสร้างความตระหนักให้นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เช่น วันเฉลิมพระชนมพรรษา วันแม่แห่งชาติ แสดงถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ มีการจัดบอร์ดหรือนิทรรศการเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ในสถานศึกษาที่ชัดเจน อันส่งผลให้นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา มีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ แสดงถึงการเป็นพลเมืองที่ดีของชาติ และความภูมิใจในความเป็นไทย มีการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมเกี่ยวกับค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการในสถานศึกษาที่ชัดเจน มีการจัดกิจกรรมเข้าค่ายคุณธรรมจริยธรรมอย่างต่อเนื่องทุกปี ตลอดจนเข้าร่วมโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ สถานศึกษาปลอดภัยและสุขภาพอนามัยที่ดี มีนโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษาเป็นลายลักษณ์อักษร มีการประกาศนโยบายให้เห็นได้ชัดเจน ครอบคลุมทั้ง 3 ด้าน คือ ความปลอดภัย สุขภาพอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน มีแผนงานและงบประมาณด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน สอดคล้องกับมาตรฐาน สนองยุทธศาสตร์สู่การปฏิบัติ มีบุคลากรผู้ดูแลรับผิดชอบด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน มีการแต่งตั้งบุคลากรและมอบหมายบุคลากรให้เป็นผู้ตรวจสอบความปลอดภัยในสถานศึกษา มีคณะทำงานหรือคณะกรรมการความปลอดภัยของสถานศึกษาที่ชัดเจน มีกฎระเบียบหรือคู่มือแนวทางว่าด้วยความปลอดภัยในสถานศึกษาที่เหมาะสม โดยมีแนวทางการดำเนินงาน โรงเรียนท่าชัยวิทยาปลอดภัย และการให้ความรู้เกี่ยวกับมาตรการการประหยัดพลังงาน บุคลากรภายในโรงเรียนได้รับการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษาตามแผนงานที่กำหนด ได้แก่ การอบรมป้องกันอัคคีภัย การป้องกันตนเองจากฝุ่นละออง PM 2.5 การอบรมนักเรียนปลอดภัยมีใบขับขี่ และคณะครูได้รับการอบรมออนไลน์ โครงการโรงเรียนปลอดภัยในประเทศ มีการอบรมเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแก่บุคลากรในสถานศึกษา โดยได้รับความอนุเคราะห์จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าชัย มีโครงการหรือการดำเนินการเพื่อรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสถานศึกษาที่ชัดเจนและมีประสิทธิภาพ เช่น กำหนดเขตพื้นที่ให้นักเรียนทำความสะอาดบริเวณที่ได้รับมอบหมาย กำหนดบริเวณที่ใช้รับประทานอาหาร นโยบายโรงเรียนปลอดขยะ เป็นต้น มีการดูแลสำรวจตรวจสอบความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยกำหนดผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน รวมทั้งนำผลไปปรับปรุงแก้ไข มีอุปกรณ์ป้องกันอันตรายจากเครื่องจักร เครื่องมือในสถานศึกษาอย่างครบถ้วนและมีประสิทธิภาพ การใช้งานอุปกรณ์ต่างๆ เมื่อนักเรียนใช้งานจะมีครูผู้สอนดูแลอย่างใกล้ชิด มีระบบป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่ว หรือการต่อสายดินในสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ มีการติดตั้งสายดินทุกอาคาร มีตู้ควบคุมระบบไฟฟ้า มีฟิวส์ตัดวงจรไฟฟ้าอัตโนมัติ มีระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา เช่น ถังดับเพลิง สัญญาณแจ้งเหตุเพลิงไหม้ เป็นต้น อีกทั้งยังมีการตรวจสอบและการบำรุงรักษาอยู่เป็นประจำ มีแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน มีแผนการดับเพลิง มีการซ้อมดับเพลิง และซ้อมอพยพหนีไฟ มีการฝึกอบรมการดับเพลิงขั้นต้นในสถานศึกษา โดยโรงเรียนท่าชัยวิทยาได้รับความอนุเคราะห์จากฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองศรีสัชนาลัย มีการฝึกซ้อมดับเพลิงและซ้อมอพยพหนีไฟ มีการซ้อมดับเพลิงโดยหน่วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในพื้นที่ หรือหน่วยงานที่ได้รับการรับรองเป็นผู้ฝึกซ้อม มีห้องพยาบาลและอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นในสถานศึกษา พร้อมทั้งมีผู้รับผิดชอบดูแลที่ชัดเจน มีห้องพยาบาล ยา เวชภัณฑ์ต่างๆ ที่บริการอย่างทั่วถึง มีมาตรการป้องกันการเกิดโรคระบาด หรือโรคติดต่อให้กับบุคลากร และมีการเผยแพร่ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันการป่วยเจ็บ หรือโรคอื่นอันเนื่องมาจากการทำงานในสถานศึกษา มีห้องส้วมและอ่างล้างมือสำหรับนักเรียน แยกชายหญิงอย่างพอเพียง สะอาด และปลอดภัย มีการจัดน้ำดื่มที่สะอาด ที่ล้างมือที่ถูกสุขลักษณะพอเพียงต่อความต้องการ มีการจัดที่รับประทานอาหารและที่พักที่เหมาะสมและถูกสุขลักษณะ มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและปลอดภัยในสถานศึกษา เช่น ระบบแสงสว่าง ระบบระบายอากาศ มีมาตรการเพื่อความปลอดภัยเกี่ยวกับสารเคมีในสถานศึกษาที่เหมาะสมและปลอดภัย โดยเฉพาะในห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ มีการรับฟังความคิดเห็น หรือข้อเสนอแนะด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา จากครู อาจารย์ นักเรียน ผู้ปกครอง และมีการนำไปปรับปรุงแก้ไข มีการจัดเก็บข้อมูล สถิติอุบัติเหตุ หรือการเจ็บป่วยในสถานศึกษา และการวางแผนป้องกันที่เหมาะสม มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและกระตุ้นจิตสำนึกให้แก่นักเรียนในด้านความปลอดภัย เช่น การเดินรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด การจัดการอบรมขับขี่ปลอดภัย การแก้ไขปัญหาการเกิดอัคคีภัย เป็นต้น มีหนังสือ ตำรา หรือมาตรฐานเกี่ยวกับความปลอดภัย ชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เพื่อใช้ในการศึกษาค้นคว้าและการเรียนรู้ของบุคลากร ทั้งในรูปแบบรูปเล่ม และออนไลน์ มีมาตรฐานดูแลเพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง เช่น การจัดระบบจราจร การสวมหมวกกันน็อก เป็นต้น มีการเสริมสร้างความร่วมมือและกิจกรรมการดำเนินการระหว่างชุมชน ผู้ปกครอง และหน่วยงานภาครัฐ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการจัดตั้งชมรมและคณะกรรมการดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา
สวัสดีครับ ผมนายอนุชิตกมล ผู้อำนวยการโรงเรียนท่าชัยวิทยา ในเรื่องของการเข้าร่วมโครงการกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัยนั้น ทางโรงเรียนท่าชัยวิทยา นอกเหนือจากได้จัดการเรียนการสอนตามปกติแล้ว ความสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่โรงเรียนจะต้องดำเนินการคือเรื่องความปลอดภัย เพราะว่าไม่ว่านักเรียนหรือบุคลากรทางการศึกษาที่เข้ามาอยู่ในโรงเรียนนี้เมื่อจัดการเรียนการสอนแล้ว สิ่งสำคัญเรื่องความปลอดภัยในสถานศึกษานั้นเป็นสิ่งอันดับต้นเหมือนกันที่จะต้องตระหนักถึง ทางผู้บริหารและคณะครู จึงได้ วางแผนประชุมและเตรียมมาตรการ ในการ จัดการสถานศึกษาปลอดภัย อย่างเช่น จัดการเรื่องระบบอัคคีภัย เรื่องระบบไฟฟ้า เรื่องระบบสาธารณูปโภคเบื้องต้น เรื่องน้ำกินน้ำใช้ เรื่องการจราจร ระบบการจัดการไวรัสโคโรนา 2019 นั้นเราก็ได้วางมาตรการในการดำเนิน เพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับนักเรียนและครู ได้มีการคัดกรองการตรวจก่อนเข้าในโรงเรียน มีการใส่หน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่าง ในการ ใกล้ชิดกันเพื่อป้องกัน มีมาตรฐานในการตรวจ ATK ในกรณีที่เด็กมีความเสี่ยงสูง นอกเหนือจากการ ที่เราตระหนักถึงความปลอดภัยในสถานศึกษาแล้ว ในส่วน อีกส่วนหนึ่ง ในส่วนของการจัดการเรียนการสอน หลังจากที่นักเรียนได้จบการศึกษาจากโรงเรียนท่าชัยวิทยาไปแล้วนั้น นักเรียนจะต้องได้มีการไปประกอบอาชีพ โดยส่วนใหญ่แล้วอาชีพหลักของบริเวณสถานศึกษาคืออาชีพเกษตรกรรม ทางโรงเรียนก็ได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อเตรียมความพร้อม ในการ ป้องกันความปลอดภัยในการทำงาน เพื่อทำให้นักเรียนได้เกิดทักษะชีวิต เพื่อไปประกอบอาชีพต่อไป
และนี่คือผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดภัย โรงเรียนท่าชัยวิทยา ที่ได้ดำเนินการตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เราเชื่อมั่นว่า กิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัยนี้ จะส่งผลที่เป็นประโยชน์ต่อนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกคน โรงเรียนท่าชัยวิทยาจึงมีความตั้งใจที่จะสานต่อกระบวนการการทำงานด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่องสืบไป